เวลานี้น่าจะมีสัญญาณเตือนที่ค่อนข้างแรงนะคะว่าปัญหาบุหรี่ไฟฟ้ากำลังขยายวง แล้วก็เป็นปัญหาที่หนักหน่วงมากยิ่งขึ้น เพราะว่าแต่ละวันเจ้าหน้าที่ตำรวจหลายพื้นที่ก็จับกุมผู้ต้องหาที่เป็นผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ามาได้หลายคดีทีเดียว ที่สำคัญเกือบทั้งหมดเนี่ยพบว่าใช้ช่องทางการขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์หรือโซเชียลมีเดียซึ่งมีแพร่หลายมากๆ แล้วก็มีคนติดตามเยอะด้วยนะคะ
ค่ะปัญหาแรกขายผ่านสื่อสังคมออนไลน์ก็เลยเข้าถึงง่ายอีกปัญหาหนึ่งอย่างภาพที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของกลางที่ยึดมาได้
ค่ะ
ลักษณะคือทำเป็นรูปแบบสีสันให้มันเข้าถึงง่ายจับต้องได้ให้ดูคล้ายกับว่ามันไม่ได้มีอันตรายอะไรนะคะล่าสุดก็มีปฏิบัติการของตำรวจสอบสวนกลางค่ะนำกำลังเข้าไปตรวจค้นจับกุมผู้ต้องหาที่ลักลอบขายบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่อยู่ในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาขายกันผ่านทาง เฟซบุ๊ก นะคะพบว่าผู้ต้องหานั้นมีการผสมน้ำยาบุหรี่ไฟฟ้าขึ้นมาเองด้วยมีหลายกลิ่นแล้วก็เน้นจำหน่ายให้กับกลุ่มลูกค้าในกรุงเทพมหานครค่ะ ตำรวจกองบังคับการปราบปรามกองกำกับการหกเข้าไปตรวจยึดบุหรี่ไฟฟ้าน้ำยาส่วนผสมและอุปกรณ์หลายรายการภายในบ้านหลังหนึ่งในอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาค่ะหลังพบผู้ต้องหาคือนายพุทธิพงศ์ซึ่งเป็นเจ้าของบ้านลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ที่สุดในพื้นที่ผ่านทาง เฟซบุ๊ก ตำรวจเข้าไปตรวจค้นและยึดของกลางที่อยู่ภายในบ้านอีกหลังของผู้ต้องหาจุดนี้ถูกใช้เป็นคล้ายๆกับคลังเก็บบุหรี่ไฟฟ้าเพื่อเตรียมจำหน่ายให้กับลูกค้าซึ่งจากการตรวจสอบก็พบน้ำยาส่วนผสมขวดพลาสติกและสติกเกอร์สินค้าโดยผู้ต้องหาผสมน้ำยาด้วยตัวเองมีกลิ่นให้เลือกหลากหลายชนิดเช่นกลิ่นผลไม้กลิ่นขนมปัง จากการสอบสวนผู้ต้องหาให้การบอกว่าลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ามาสามปีรับออเดอร์ทางกลุ่มไลน์และสั่งซื้อมาจากเครือข่ายโดยตรงอ้างว่าลูกค้าส่วนใหญ่อยู่ในกรุงเทพมหานครซึ่งตำรวจอยู่ระหว่างการขยายผลติดตามไปยังแหล่งที่มาของวัสดุอุปกรณ์ต่างๆนะคะส่วนผสมที่ใช้น้ำยาทำบุหรี่ไฟฟ้าจากข้อมูลพบว่าผู้ต้องหาเป็นผู้ลักลอบจำหน่ายบุหรี่ไฟฟ้ารายใหญ่ในพื้นที่อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งกำลังอยู่ในช่วงของการขยายผลหาที่มาที่ไปพนักงานสอบสวนควบคุมตัวผู้ต้องหาดำเนินคดีฐานความผิดพรบศุลกากรพรบคุ้มครองผู้บริโภคค่ะ